เคมีสิ่งแวดล้อม คือการศึกษาเกี่ยวกับปรากฏการณ์และการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อม ทั้งในดิน น้ำ และอากาศ รวมทั้งการนำความรู้ทางเคมีไปใช้ในการป้องกัน ปรับปรุง และแก้ไขสิ่งแวดล้อมให้มีคุณภาพดีขึ้น ก๊าซเรือนกระจก คือก๊าซที่เป็นองค์ประกอบของบรรยากาศของโลก ทำหน้าที่ห่อหุ้มโลกไว้เสมือนเรือนกระจก ก๊าซเหล่านี้มีความจำเป็นต่อการรักษาอุณหภูมิของโลกให้คงที่ ซึ่งอาจแบ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกตามธรรมชาติ และก๊าซเรือนกระจกจากภาคอุตสาหกรรม โดยองค์ประกอบที่สำคัญของก๊าซเรือนกระจกได้แก่ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซมีเทน ก๊าซไนตรัสออกไซด์ กลุ่มก๊าซไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน กลุ่มก๊าซเปอร์ฟลูออโรคาร์บอน ก๊าซซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์ ก๊าซไนโตรเจนไตรฟลูออไรด์ ไอน้ำโอโซน และก๊าซคลอโรฟลูออโรคาร์บอน สาร ซี เอฟ ซี ค่ะ
สาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกได้แก่ หนึ่ง การเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล เช่น การใช้ถ่านหิน น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติในอุตสาหกรรม ซึ่งจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกหลัก สอง การทำลายป่าไม้ เช่น การตัดไม้ทำลายป่าเพื่อตั้งถิ่นฐาน ทำให้ต้นไม้ลดลง ส่งผลต่อความสามารถในการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ของธรรมชาติลดลง สาม การเกษตร เช่น การเลี้ยงสัตว์ การใช้ปุ๋ยเคมีในเกษตรกรรม ซึ่งจะปล่อยก๊าซไนตรัสออกไซด์ สี่ การจัดการของเสีย เช่น การเผาขยะ ทำให้เกิดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์และสารมลพิษอื่นๆ ห้า กระบวนการอุตสาหกรรม เช่น การผลิตซีเมนต์ ซึ่งจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกระบวนการผลิตและการใช้พลังงาน หก การใช้สารทำความเย็น แม้จะใช้ในปริมาณที่น้อย แต่มีผลกระทบต่อภาวะโลกร้อนอย่างรุนแรง และ เจ็ด กิจกรรมธรรมชาติ เช่น การปะทุของภูเขาไฟ ซึ่งจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซกำมะถันออกมาค่ะ
ตัวอย่างก๊าซเรือนกระจกในชีวิตประจำวัน หนึ่ง ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เช่น การเผาไหม้ของเชื้อเพลิง ตัวอย่างเช่น การเผาขยะ การเผาชีวมวลหรือของเสียจากภาคเกษตร และปฏิกิริยาทางเคมีในภาคอุตสาหกรรม เช่น การเผาหินปูนในอุตสาหกรรมการผลิตซีเมนต์ สอง ก๊าซมีเทนส่วนใหญ่เกิดจากกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์ด้วยแบคทีเรียที่ไม่อาศัยออกซิเจน เช่น การหมักสารอินทรีย์ในกระบวนการย่อยอาหารของสัตว์ ตัวอย่างเช่น การหมักในลำไส้ของวัว ควาย หรือสัตว์เคี้ยวเอื้อง การปลูกข้าวแบบขังน้ำทำให้เกิดการหมักของจุลินทรีย์ในนาข้าว การย่อยสลายมูลสัตว์หรือซากสัตว์สิ่งมีชีวิตต่างๆ กระบวนการผลิตและการแปรรูปถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันปิโตรเลียมค่ะ สาม ก๊าซไนตรัสออกไซด์ ส่วนใหญ่เกิดจากกิจกรรมภาคการเกษตร จากการใช้ประโยชน์ที่ดิน กระบวนการสลายธาตุไนโตรเจนของจุลินทรีย์ในดิน เช่น การใช้ปุ๋ยคอกและการใช้ปุ๋ยเคมีที่มากเกินความจำเป็น และการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงฟอสซิลในโรงงานไฟฟ้า เช่น การผลิตไนลอน การผลิตกรดไนตริก การเผาไหม้ถ่านหิน การเผาไหม้ขยะในเตาเผา
ผลกระทบของปรากฏการณ์เรือนกระจก ทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นเฉลี่ย ศูนย์จุดแปด องศาเซลเซียสต่อระยะ สิบ ปี ทำให้น้ำแข็งในขั้วโลกเหนือละลาย ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น เป็นสาเหตุให้เกิดการพังทลายบริเวณชายฝั่ง เกิดการรุกล้ำของน้ำเค็มในผิวดิน แม่น้ำ พื้นที่ไร่นา รวมทั้งมีการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศในเขตเมืองหนาว ฤดูหนาวจะสั้น ฝนตกมากขึ้น ฤดูร้อนจะยาวมากขึ้น อากาศจะร้อนและแห้งแล้ง ข้อดี ก๊าซเรือนกระจกในปริมาณที่เหมาะสม ช่วยรักษาอุณหภูมิที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตได้ และไอน้ำของก๊าซเรือนกระจกยังช่วยให้เกิดฝนได้ ข้อเสีย ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศสูง และทำให้เกิดการพังทลายบริเวณชายฝั่ง และดินยังเสื่อมสภาพ เกิดปัญหาทางด้านการเกษตรได้
วิธีป้องกันเกิดก๊าซเรือนกระจก หนึ่ง บริโภคอย่างเพียงพอ เลือกซื้อวัตถุดิบปริมาณที่เหมาะสม ไม่กินทิ้งกินขว้าง สอง ลดการเกิดขยะ พกภาชนะส่วนตัว งดการใช้โฟม ลดการใช้พลาสติก แยกขยะเพื่อรีไซเคิล สาม ประหยัดพลังงาน ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ใช้งาน เลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ประหยัดพลังงาน สี่ ใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่า ใช้น้ำอย่างประหยัด เลือกใช้สิ่งของที่นำกลับมาใช้งานใหม่ได้ เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ซื้อเติมใหม่ได้ ห้า การอนุรักษ์ป่าไม้ ปลูกต้นไม้และฟื้นฟูป่าไม้ที่ถูกทำลาย ลดการตัดไม้ทำลายป่า